ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ KeAn GameMer แล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็จะมาลองนะฮะ ลอง เว็บหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าอะไรที่มันเป็นตัวเลข 666 นั่นเองนะครับผม ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้หรือว่าบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับผมก็เพิ่งได้รู้มาจากเพื่อนผมนั่นเองนะฮะ แล้วก็ผมก็จะกะมาลองนะ ลองก็ คนเดียวมันก็ยังไงไงอยู่ก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เป็นอย่างงี้ครับ เป็นเว็บเนี้ย เนี่ยแล้วเข้าไปแล้วก็พิมพ์ slash เนี่ยใน YouTube แล้วก็ 666 ใช่ป่ะ ผมยังไม่ได้ลองเนี่ย อันเนี้ยผมจะมาลองให้ดูกันเลยชัดๆมันจะเป็นจริงหรือเปล่า แล้วกด slash อะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมลองเลยแล้วกันอ่ะ นะครับ มันจะเป็นยังไงฮะ กดที่ YouTube นะครับ โอเค ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะซึ่งมันมีหนังอยู่หนังหนึ่งนะครับ ภาพมา โอเค <laughs> ก็หนังอย่างนี้แหละครับ นะครับผม ก็ใครยังไม่เคยดูก็ไปดูกันได้ ผมก็ยังไม่เคยดูเลยเดี๋ยวกะว่าจะไปดูนะฮะ ก็พอเข้ามาใน YouTube แบบนี้แล้วนะครับ ใครจะลองก็ลองได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจะเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย คอมของเราจะไม่สามารถปิดได้นะครับผม ก็ไม่แน่ใจลองกันเลยครับ นะครับ สไลด์ครับ 6 6 6 3 ตัวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกดอะไรนะครับ กดแค่ตัวนี้ฮะ ปั๊บ ก็ไม่มีอะไร หรือว่าต้องกด enter ก่อนทีนึงเอาใหม่นะครับ อ่ะ enter ก่อนทีนึง ไม่มีอะไร กดย้อนปั๊บหนึ่งที ปั๊บ หนึ่งที ปั๊บหนึ่งที ปั๊บหนึ่งที ไม่มี ไม่เห็นมีอะไรเลยฮะ เนี่ย ก็กดไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยแล้วนะครับ เอากดผิด กดบ้านเฉย ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวคนอาจจะสงสัยว่ายังไงว่า6อะแบบคนบางคนอาจจะไม่เคยดูเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่มีคนได้ทำขึ้นมานะฮะแบบนี้ฮะ นี่ฮะ 6666 นะครับเป็น3ตัวแบบนี้นะฮะ เข้ามาที่เน็ตนะครับผม เนี่ยแล้วพอเข้ามาแล้วนะฮะก็พิมพ์ slash แล้วก็ 666 นะครับ แล้วกดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจะขอดูหน่อยว่ามันพิมพ์จริงว่า 666 slash 666 ยังไงเอ่ย ถัดไปเหรอ อ๋อ คือกด enter ก่อนหนึ่งทีนะครับ ว่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วกดปึ๊บกลับ กดรีฮะ รีไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย ยังไงต่อ กดไปเรื่อยๆฮะ เฮ้ยเรื่องเนี่ยเริ่มไปแล้วฮะ666นะครับเดี๋ยวใจเย็นไว้เรื่อยไปเรื่อย ซึ่งประเทศอะไรผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีประเทศหาช่างแม่ง <laughs> ดูไปก่อนครับ ซึ่งมีคนทำขึ้นมาแล้วจริงๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจอันนี้เปล่าวะ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปของไอเนี่ย ลองดูไปเรื่อยอ้าวเริ่มเป็นสีแดงแล้วฮะเห็นไหมครับก็จะเป็นแบบเนี้ย ผมอยากมาลองมั่งไงซึ่งเครื่องมันจะปิดไม่ได้นะครับ ก็ใครอยากลองก็ลองเลยตอนนี้ผม ไม่แน่ใจคอมอาจจะพังหรือเปล่านะ อย่าลองดีกว่านะฮะให้ผมลองเดี๋ยวให้ผมลองให้ดูครับ มันจะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยเห็นไหมครับ ว้าว แล้วมันไม่กดเร็วๆวะ เป็นแบบนี้ฮะ แล้วกดเข้าตรงนี้ แล้วเป็นแบบ66666 นะครับ คืออะไรเอ่ยเป็นน่าจะเป็นวิดีโอนะครับอะไรสักอย่าง นั่นไงกดเข้าไปดูอ่ะ เนี่ยจะเป็นอย่างแบบนี้อ่ะ ย้อนกลับฮะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนะครับ แต่รู้สึกว่าจะเป็นแบบนี้เอ้าเป็นอะไรเนี่ย เนี่ยจะเป็นแบบนี้ฮะ ย้อนกลับไม่ได้ฮะ แล้วก็ เอ้าตอบไม่ได้ฮะ ออกไม่ได้ด้วยครับ สุดยอด คือตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ผมก็ไม่มีอะไรดูจากวิดีโอเลยเห็นไหม เนี่ย 66666 ก็ไม่เห็นจะมีอะไร อ๋อกดตรงนี้ก็ออกไม่ได้นะครับ น่ากดตรงนี้นะ นี่คือปิดเครื่องแล้วนะครับ คือปิดเครื่องไม่ได้นั่นเองฮะ โอเคเดี๋ยวจะมาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าที่ YouTube นะผมตามเมื่อสักครู่นี้เป๊ะเลยนะ แล้วก็ slash นะครับ1 2 3ครับ3ตัวนะครับ ค้นหา นะครับ เอาขึ้นมาหน้านี้วะไอ้เหี้ย <laughs> เอ้ยโทษทีโทษทีพูดคำหยาบครับ1 2 3โอเคเรากด enter 1ทีครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะกดแบบนี้1ที ไม่มีนะฮะกดไปที่ ไม่มีกดไปที่ ไม่มีกดไปที่ ไม่มีกดไปอีกที ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ รู้สึกว่าจะเกิด โดนแบนไปแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยมันเขียนว่าบัญชีนี้ถูก ยุติการใช้งานเนื่องจากละเมิดหลักเกณฑ์ของชุมชนและหรือ ได้รับการร้องเรียนว่าละเมิดสิทธิ หลายครั้งหรืออย่างร้ายแรงนะครับ ผมก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมกดไปเรื่อยๆครับ ผมก็จะกดไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนกดได้นะฮะจริงๆ ถ้าไม่ได้ก็คือผมจะตัดมาอีกทีหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าอาจจะนานไปหรือเปล่า เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว คนอ่านไม่เชื่อคุณตัดต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวกดให้ดูเลยแล้วกันเอากดผิดเดี๋ยว ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไป ไป ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ จริงนะเนี่ย ผมกดหลายครั้งแล้ว โดนระงับไปแล้วมั่งนะฮะ เนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเคก็พิสูจน์แล้วนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ <laughs> จริงๆนะครับก็ใครจะลองทำและใครทำได้ก็แชร์มาให้ผมดูมั่งนะครับ นะ ก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะไปดูหนังไอ้666นะประมาณนั้นนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรครับแค่นี้แหละครับ ขอเวลาไปก่อนครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับก็ลาไปก่อนครับกับรายการ KeAn GameMer นะครับคราวหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามดูกันด้วยนะครับก็สวัสดีครับ